หลายคนที่เล่น map Guts and Black มานาน บางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าอาวุธต่างๆ ภายใน map ที่ดูเหมือนจะไม่มี skin แต่รู้หรือไม่ว่าจริงๆ แล้วมันก็มี skin อาวุธด้วยนะ ซึ่งมันจะมีแค่บางอันเท่านั้นที่มี โดยผมจะขอยกมาแค่อันที่มันเด่นๆนะครับ เช่น Le Revenant ซึ่งเป็น skin Exclusive ของ Saber จากการทำเหรียญตา Le Revenant ของอีเวนต์ฮาโลวีนให้สำเร็จ และดาบเล่มนี้ก็มีเสียงฟันที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกด้วยครับ Bagpipes หรือปี่สกอต ซึ่งเป็น skin ของขลุ่ย โดยจะมีแค่กองทหารราบที่ สี่สิบสอง กับ เจ็ดสิบเอ็ด ของอังกฤษเท่านั้นที่มี บอกก่อนนะว่าทั้งสองหน่วยเนี่ยเป็น game pass นะเด้อ แลนเป็น skin หอกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือจะมีธงแขวนไว้ตรงปลายหอกด้วยนะครับ ซึ่งจะมีแค่กองทหารม้าเบาที่หนึ่งของฝรั่งเศส กองทหารม้าปอเมเชสแลนแวร์ของปรัสเซีย และกองทหารเชโวเลเจอร์ของบาวาเรีย บอกก่อนนะว่าเป็น game pass เหมือนกันทั้งหมดนะครับ